สายโหดอีกแล้วนะครับ นี่ครับ มือจกสายโหดครับ นี่ครับ อีกคันครับ นี่ครับผลงานของพวกเราครับ นี่ครับผลงานของพวกเราครับกำลังลอกดินครับ รถของทีมงานมือจกสายโหดครับ นี่คันครับ นี่ครับ มือจกสายโหดครับ นี่ครับ ผลงานของพวกเราครับ กำลังตักดินครับ ถ้าใครสนใจทีมงานพวกเราก็ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ สองครับ รถทีมงานมือจกสายโหดครับ รถไถก็ใหญ่ครับแมคโครก็ สมกับรถ ดำครับ เรา นี่ครับสวยมากเลยครับทำออกมาก็จะเสร็จแล้วครับ ฮะ
นั่งเกียร์กับมึงแล้วไอ้มึงนั่น เฮ็ดได้บ่
อันไหน
จะได้เฮ็ดได้กี่ละ
อ้าวไปจวดยังยัง
ฟันหลอดเกิด
เศร้าเศร้าแม่มันจะไป เสียเงินกับเจ้าเด้ มันไปเบิดเลยนะ โอ้ยน้ำประตูแล้วครับ มาค้ำแล้วจะได้ ขี่รถดำนี้ก่อน
ไปแล้วกูกูไปแล้วกู
ไม่ว่าใส่แล้วแต่
เมื่อยก็รอเลยจะรถไฟ
เออ
อันนั้นตายเลยกูนึงรถไฟ
แม่นว่า สิเสียเงินนี่แหละเตี้ย
ตายแล้ว
นี่ครับกำลังตักดินครับไปถม ตรงโน้นครับ ก็ไปแห้งได้หำลมมาเลยดิ
ไปมีไฟมีลม
เออ โอ้ยหนอมันคือบ่เนาะสิไปหาเขารถไถเขาพุ่นนะ
เป็น ไร
แม่น นี่ครับกำลังตักดินครับ กำลังลอกเอาหน้าดินครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกับทีมงานมือจกสายโหดนะครับ ไม่ได้ทุกคนก็ไม่มีสายโหดในวันนี้ครับ ทุกคนให้กำลังใจกันมากเลยนะครับ ยอดไลค์กำลังเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ผู้ติดตามก็เยอะขึ้นครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับ ถ้าได้ถึงนั่นเดี๋ยวจะจัดบอลลัมซิ่งกับรถแห่ครับ เดี๋ยวจะเรียกให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ
ไปกันถูกตัก
<laughs> แม่แม่ออกมาออกมา บอกแล้วออกมานะ นี่ครับกำลังลอกที่นาครับ กว้างขวางอลังการครับ ฝนก็กำลังครึ้มมาครับ ออกมาออกมา บอกแล้ว ครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ครับไปแล้วครับเดี๋ยวไปถมอีกที่หนึ่งครับถมประมาณ น่าจะ เกือบร้อยสองร้อยรถครับ ลอกออกจากหน้าดินหมดนี่ครับตรงแถวนี้ครับ ตรงแถวนี้ออกมาเลยครับ นี่ครับกำลังขุดต่อครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ครับที่เข้ามาติดตามมือจกของเราครับ เดี๋ยวผมจะไปตามไปกับรถครับไปเกตดินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ กำลังแต่งครับ กำลังแต่งหน้าดิน กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ กำลังแต่งได้สวยครับนี่ครับ กำลังแต่งที่นาครับ ดูครับ นาเริ่มออกมาสวยแล้วครับ ตรงเด้เลยครับใช้แมคโครแต่งครับ ถ้าใครสนใจทีมงานพวกผมก็เบอร์โทรที่ตามให้ให้ไว้นะครับ ถ้า ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ถ่ายให้ดูครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมไปดันดินก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเย็นๆเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับขอบคุณมากครับ